แน็กคะ แน็ก ให้ไมค์ช่วยเช็ดไหมคะ
จะทำอะไรอ่ะ
ก็ผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันสองต่อสองในห้อง เขาจะทำอะไรกันนะ
ตัวก็ไม่ได้รอนะนี่งั้นฉันกลับมานะ
โธ่ นึกว่าจะแน่